ล้างจานหรือที่ล้างหน้าล้างตานะคะ วรุตาจะต่อท่อแล้วก็ ไปตรงบริเวณที่มีต้นไม้อยู่ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วันที่ สิบสอง พรุ่งนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้วารุตาจะมาทำความสะอาดบ้านค่ะ อะไรที่เสียก็จะซ่อมแซม อันไหนที่ไม่สะอาดก็จะมาทำความสะอาดกัน ก่อนที่วันปีใหม่ไทยวันพรุ่งนี้จะมาถึง วารุตามีความรู้สึกว่า วันนี้เปรียบเสมือนวันของคนจีนที่เขา ปีใหม่ของจีนนะคะ เขาต้องมีความมีการทำความสะอาดอะไรที่สกปรกกวาดร้านถูบ้านหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก่อนที่จะมาถึงวันปีใหม่ของตาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาทำความสะอาดกันที่บ้านของตัวเราเอง แล้วก็มาช่วยทำความสะอาดที่บ้านวรุตาด้วยนะคะ อันดับแรกที่วรุตาจะทำความสะอาดนั่นก็คือหิ้งพระที่อยู่ด้านหลังของวรุตานี้เองค่ะ นี่ค่ะหิ้งพระ และวันนี้ชุดที่วรุตาใส่อยากจะให้ดู นี่คือชุดของแม่ค่ะ เป็นชุดของแม่ที่แม่ใส่ตลอด วรุตาก็ได้นำชุดของเธอ มาไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็มีโอกาสดีๆแบบนี้ วรุตาก็ได้นำมาใส่เพื่อที่จะได้หวนระลึกถึงแม่ แล้วก็ เหมือนกับพาแม่มาทำบุญกับวรุตาด้วยค่ะ แล้วชุดของแม่นะคะ วรุตาจะบอกว่าทันสมัยมาก เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ขากางเกงของแม่แบบทันสมัยมาก แบบมีลุ่งมีลิ่งแบบนี้เห็นไหมคะ โอ้โห แบบ ใส่แบบวรุตามีความรู้สึกว่าโหยแม่ แม่นี่ทันสมัยมากเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ดูลุ่งลิงลุ่งลิง <laughs> สุดยอด เห็นชุดของแม่วรุตาแล้วใช่ไหมคะว่าทันสมัยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าเสื้อโกกระเช้า และที่สำคัญรู้ไหมคะว่าวรุตาเอาชุดนี้ไปเดินเก็บขยะตามชายหาดค่ะ แล้วก็ ใครอยากจะดูวิดีโอชุดนี้เข้าไปดูจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ขึ้นชื่อวิดีโอเมื่อประมาณสองปีที่แล้วกลับไปย้อนดูนะคะ วรุตาก็ ไปเดินเก็บขยะตามชายหาดค่ะ แล้วก็มีคนก็แอบถ่ายวิดีโอ แล้วก็นำวรุตาไปลงเฟซบุ๊กค่ะ เป็นคุณป้าคนหนึ่งเดินตามชายหาดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำความสะอาดในบ้านนิดนึง อันดับแรกวรุตาจะเอาดอกไม้ซึ่งขึ้นหิ้งบูชาท่านเอาไว้จะเอาลงค่ะ แล้วเราค่อยเอาดอกไม้ไปบูชาท่านในวันรุ่งขึ้นค่ะ ดอกไม้ตัวนี้เป็นดอกพุดนะคะ วรุตาเอามาจากบ้านคุณบัวชุมค่ะ ดอกพุดที่เรานำไปถวายพระนะคะ วรุตาแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราเก็บไว้ในบ้าน เพราะว่ากลิ่นของเขายังมีกลิ่นหอมอยู่ค่ะ เมื่อกลิ่นหอมแบบนี้ให้มันอบอวลอยู่ในบ้านจะทำให้บรรยากาศในบ้านสดชื่นมากๆเลยค่ะ วรุตามีที่ใส่วางไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เอาไปใส่รวมๆกันแบบนี้เลยค่ะ เสียดายดอกไม้หอมๆแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ เขาก็จะได้ส่งกลิ่นหอมเวลาเราเปิดประตูเข้าบ้านค่ะ เจกันอันนี้เราก็ไปเทน้ำแล้วก็ทำความสะอาดเก็บเลยค่ะ น้ำแบบนี้วรุตาก็ไม่ทิ้ง เอามารดต้น ลิ้นมังกรเลยค่ะ แล้วก็จุดไหนที่เสียเราก็ต้องเรียกช่างมาซ่อมแซมค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี เดี๋ยวช่างก็จะมาซ่อมตรงบานกระทุงให้กับวารุตาค่ะ นี่ค่ะ ช่างมาแล้ว ก็ถือเป็นวันดีนะคะ ที่วันนี้ช่างเขาเอาเวลามาแก้ไขให้กับวารุตาค่ะ เสร็จเรียบร้อยช่างไปแล้วค่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งสำหรับวันที่ สิบสอง เมษายนของวารุตาวันนี้ค่ะส่วนถังขยะถ้าเรามีขยะเราก็นำขยะออกไปทิ้งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งในถังขยะกันค่ะ ถังขยะสีฟ้าก็จะอยู่นอกรั้วแบบนี้ เดี๋ยวเราไปทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งค่ะ สิ่งที่จะซ่อมต่อไปนะคะ นี่คือวรุตามี ตัวแขวนอันนี้ก็ซื้อมาจาก อเมริกาแล้วมันหัก มันเป็นของจากตลาดนัดนะคะเผอิญว่าชอบก็เลยเดี๋ยวจะเอาใช้กาวตาช้างตัวนี้ทาเขาแล้วก็ซ่อมแซม สิ่งไหนที่หักชำรุดเราก็ซ่อมแซมก่อนที่จะถึงเทศกาลวันปีใหม่ของไทยเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วรุตาซ่อมเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ แขวนคู่กับประตูเรียบร้อยแล้วค่ะ อันดับถัดไปนั่นก็คือเสื้อผ้า ถ้าเรามีเสื้อผ้าที่เราซักก็ไปซักให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไปซักกันเลย อุปกรณ์ในการซักผ้าของเรานั่นก็คือกาละมังใส่ผงซักฟอก แล้วก็น้ำจากสายยางค่ะ นี่ผ้าของวรุตา นี่มีแค่นี้เองค่ะ กำลังล้างน้ำที่สอง อันนี้น้ำแรก แล้วก็นี่คือน้ำที่สอง ล้างสองน้ำก็พอค่ะ ส่วนน้ำตัวนี้วรุตาก็จะเทราดลงไป มุมนู้นเป็นมุมที่ เราปลูกต้นทับทิมเอาไว้นะคะ เขาก็จะได้น้ำโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำให้เขาค่ะ ไปกันเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เห็นไหมคะ เขาได้แล้ว นี่ และอีกอย่างเมื่อเราราดบนแบบนี้นะคะ พื้นของเราก็จะไม่ร้อนมากค่ะ เสื้อผ้าซักเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกะละมังก็วางไว้ให้เขาแห้งก่อนที่เราจะเก็บค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่วรุตาจะทำต่อไปนั่นก็คือถูบ้านค่ะ ไปไปหาไม้ถูบ้านกันค่ะ ไม้ถูบ้านวรุตาไว้ในห้องเก็บของนะคะ อันเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราไปถูด้วยกันค่ะ เก่าขึ้นสนิมเกลอะเลยค่ะ แต่ก็ยังพอใช้ได้ไปลุยกันเลยค่ะ เอาชุบน้ำก่อนนะคะ ชุบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เหงื่อเริ่มออกแล้วค่ะ นานๆถูที น้ำของวรุตามีแค่นี้เพราะตั้งใจว่าจะล้างถังอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำที่ปากช่องน้ำก็จะมีตะกอนหินปูนเยอะมากเลยค่ะ เราก็ใช้น้ำตัวนี้เป็นตัวล้างถัง น้ำของวรุตานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำในห้องน้ำ น้ำจากที่ล้างจานหรือที่ล้างหน้าล้างตานะคะ วรุตาจะต่อท่อแล้วก็ ไปตรงบริเวณที่มีต้นไม้อยู่ โดยที่เรา น้ำเราก็ได้ใช้ประโยชน์คือต้นไม้ เราไม่ต้องไปรดน้ำเพิ่ม เขาก็ได้รับน้ำแล้วค่ะ เป็นการหนึ่งประหยัดน้ำ สองประหยัดเวลาของเราด้วยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะเปิดน้ำแบบเบาๆ แล้วก็ปล่อยให้เขาไหลเติมเต็มไปทีละนิดทีละนิด รอเขาค่ะ น้ำเต็มถังแล้วค่ะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำกิน มีน้ำใช้แล้วค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ก็ต้องถูนะคะ เป็นห้องน้ำของแฟนค่ะ ตัวเจ้าตัวไม่อยู่วรุตาก็ต้องถูให้เขาค่ะ เรียบร้อย ไปต่อกันเลยค่ะ ถูในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ นอกบ้านก็สำคัญนะคะ ความสกปรกก่อนที่เขาจะเข้ามาหาตัวบ้านเราก็ก็ต้องผ่านหน้าบ้าน ฉะนั้นหน้าบ้านเราก็ต้องสะอาดอย่างนั้นไปลุยกันหน้าบ้านกันเลยค่ะ ที่สุดท้ายที่เราต้องไปนั่นก็คือห้องทำกับข้าว ห้องครัวนั่นเอง ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ใกล้จะเสร็จกันแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้การทำความสะอาดบ้านเพื่อต้อนรับวันปีใหม่ไทยในวันพรุ่งนี้ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาช่วยวรุตาเก็บทำความสะอาดบ้านในวันนี้ ก็อย่าลืมนะคะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันเตรียมก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ ก็อยากให้ทุกคนทำความสะอาดบ้าน ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ดูแลจิตใจของตัวเราเองด้วยค่ะ ปีใหม่ใกล้จะ มาถึงแล้วนะคะ เริ่มต้นวันใหม่ทำใจ เตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมเพื่อต้อนรับปีใหม่ไทยเราสำหรับในวันพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะคอยชมคลิปใหม่ๆต่อไปกับชีวิตเรียบง่ายในสไตล์ของวรุตาค่ะ เจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย